มาออกแล้ว ขณะนี้เงินนำหน้าเป็นตัวนำ คู่กับ ขุนแผนขอนแก่นที่ไปสี่ขณะนี้ ขจรเกียรติผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วขจรเกียรติเป็นตัวนำขุนแผนขอนแก่นเป็นตัวที่สอง หยกเพชรที่สามถัดไปเป็นเงินนำหน้า ที่คงไปสามขณะนี้ ขจรเกียรติยังเป็นตัวนำขุนแผนขอนแก่นเป็นตัวที่สอง เคนเนดีเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นอาชายอดรับที่โค้งไปสิบหกทางตรงขณะนี้ ขจรเกียรติยังเป็นตัวนำขณะนี้ขจรเกียรติยังเป็นตัวนำ ขุนแผนขอนแก่นเป็นตัวที่ขณะนี้ขจรเกียรติยังเป็นตัวนำขจรเกียรติยังเป็นตัวนำหยกเพชรเป็นตัวที่สองขณะนี้ขจรเกียรติยังเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ดขจรเกียรติหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเจ็ดจุดเจ็ดแปดวินาที ฟาโรห์สไปรท์หมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งแปดวินาทีอาชายอดรักหมายเลขสามกชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดหกศูนย์วินาที